วันสิ้นปี กัดฟ้าทำอะไรนะ ทำอะไรกันนะคู่นี้จาก ไอ จี Story ออกัสน้ำฟ้า และ ไอ จี ส่วนตัวค่ะ มาอัปเดตของคู่นี้กันดีกว่าค่ะ ออกัสวชิรวิทย์กับน้ำฟ้าธัญพัฒน์ค่ะ โมเมนต์วันสิ้นปีของทั้งคู่ต่างพากันไปเที่ยวกับครอบครัวค่ะ ออกัสก็จะไปเที่ยวกับคุณแม่พี่ชายและหลาน ส่วนน้ำฟ้าธัญพัฒน์ก็จะไปเที่ยวกับคุณแม่และพี่ชายค่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่ายินดีกับละครแม่ครัวคนใหม่ ติดหนึ่งในละครฮิตของเวียดนามกันเลยนะคะ ทางช่อง True ไอ ดี ค่ะ ว้าวว้าวว้าวปังมากเลยจ้า แม่ครัวคนใหม่ ไปดูโมเมนต์ประทับใจของทั้งคู่กันดีกว่าค่ะ
นะครับก็สวัสดีปีใหม่นะครับเพจบ้านออกัสน้ำฟ้านะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ทำเพจขึ้นมาครับ ก็ดีใจมากๆเลย ขอบคุณทุกคนมากๆทุกคนก็ เที่ยวก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ แฟนแฟนออกัสน้ำฟ้าทุกคนค่ะบ้านออกัสน้ำฟ้าก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีเสือ ก็ขอให้สุขสันต์มีความสุข แล้วก็ เจอแต่สิ่งดีๆตลอดทั้งปีไปเลยค่ะฝากติดตามผลงานในปีหน้าด้วยนะคะ ของทางน้ำฟ้าทางพี่ออกัสด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ